โอ้ ตัวใหญ่เติบทุกคนนี่ มาแล้วมาแล้วทุกคนมันบุลงบุมีมากเพราะนกยามนี่นะ มันมานะเนาะ มันมาซอกกินมากเพียงบุมีส่วนหลังบ้านได้เหมือน วานเกาะมันมา4-5 ตัวเลยนกนะ มา4-5 ตัว นะ งามอยู่เนาะ สบายดี FC หมดทุกคนเนาะ วันนี้เราสิพาทุกคนไปยามตุ้มนะ เกาะไว้แต่เช้าพุ่นนะ เอาเกาะไว้แต่เช้าพุ่น เกาะต่อลัดนะตัดลัดนกมาแต่เช้า มาเนาะ พา FC ทุกคนไปยามเบิ่งเนาะบัด ตอนนี้ก็11 12 โมง เพราะว่ามันมาทุกมื้อนะเมื่อวานเขาก็ต่อแต่ว่ามันมา4-5 ตัวเมื่อวาน บ่ได้มันเนาะ มีพา FC มาเบิ่ง เอ้าทุกคน ลุ้นลุ้นลุ้น เอาใส่มากได้มือนี่ เห็นตัวแล้วทุกคนเห็นตัวแล้วเอ้า เอ้า เอาทุกคนหมานเสยทุกคน เกาะอยู่ก่อนนี่หมานเสย นี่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  จัดแล้วจัดแล้ว โอ้ ตัวใหญ่เติบทุกคนนี่ มาแล้วมาแล้วทุกคน โอ้จัดแล้วแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง เอาใส่มากนะหมังไม้ป่าเนาะใส่หมังหวดเป็นหมังหวด ต่อไว้แต่เช้าพุ่น โอ้มาลงสิเนาะมือนี่ ไป เอาลงมาก่อนทุกคน ลงมาก่อน มาแล้วมาแล้วนี่ เขาเริ่มสังเกตมันได้เนาะทุกคนแค่บ่ใส่มากนี่บ่ถึกนี่มื้อนี้เขาใส่มากนะเดี๋ยวลงมาถึกเมื่อวานนี่ก็มา4-5 ตัวแต่บ่ถึกนะมันบ่ลงบ่มีมากเพราะนกยามนี่นะ มันมานะเนาะ มันมาซอกกินมากเพียงบ่มีมากมันบ่อยากลงนะ นี่ ห่างก็กำลังป่งไหม้ทุกคน ตัวงามๆด้วยนี่เขาใส่มาก เพื่องนี้ก็เขาเคยใส่เนาะ แต่มากมันเหี่ยวมันนกต่อกินหมดเลยนะ นี่ นี่จัดไปทุกคนเอ้ย ต่อรู้ส่วนหลังบ้านได้เหมือน วานเกาะมันมาสี่ห้าตัวเลยนกนะ มาสี่ห้าตัว แต่บ่ได้มันเนาะมื้อนี้เอามังหวดป่าใส่เนาะอันนี้จะเป็นมังหวดป่าเนาะ โอ้ตัวงามอยู่ทุกคนแต่ว่า ห่างกระปุงนะ ห่างกระปุงใหม่ ปีกก็ไม่ยังวะ คือดุกโดกเป็นอย่างนี้ทุกคน ปีกมันนะ แน่ เอาหูและสูตรมันวันนี้ ต้องเอามากใส่แค่บุมีมากนี่บ่ได้มัน มันกะสิลงมากินมากนะ เก็บแล้วแต้มแรก เราเห็นอากาศร้อนว่าสิมาเอานกกลับนะ มายามเบิ่งก่อนอ้าว คือ FC เห็นเลยเนาะนี่ หางตัวนี้ก็ หางเก้ามันทุกคนตัวนี้สองเส้นหางเป็นหางเก้า หางใหม่กำลังออกเลย เอาเมื่อเข็นปล่อยใส่กรงใหญ่เขาย่านหัวมันแตกเนาะ ย่านแต่หัวมันแตกนะ มันสิต่ำแหละ เสือตุ้มกับบ่ได้เอามา จับแนวนี้มือเลยทุกคนเลย พูดแหละ จับแนวนี้มือคือกันพูดแหละพอแพรบ่ได้เอามา ไปเมื่อปลดออกอยู่เฮือนพุ่นเนาะ เมื่อปลดออกอยู่เฮือน โอ้ยคือเสียวๆอยู่ว่ะ ทุกคนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเช็คดีๆก็ จะน้อยป้องขาดหรือเวนอีกเลยเนาะ เช็คดีๆก่อนโตมันเข้าได้นี่ ออกบ่ได้บ่ เขาดีบ่ป่อง เสียวแต่มันดีเลยขาดปุ๊ดไปนะ ไป เดินทางกลับก่อนทุกคน เมื่อพ้นออกอยู่เฮือนพุ่นแหละ มาเมื่อวานมาหลายบ่ได้ มื้อนี้เราบ่ได้จอบเบิ่งเลยนะจักมัน มาตอนใดเนาะ มีแต่เรามาห้างปะไว้นะ แล้วก็เอามากใส่ ตัวนี้ เคน FC สนใจเนาะเปิดแบ่งเด้อ นกตัวได้ใหม่นี่ ใจเย็นใจเย็นสู่ห้อง มันยินเสียงหมูมันอยู่เฮือนนะ เก็บมือละแต้มกับไข่ได้เนาะทุกคน พอมีนก มาหอนเฮือนแล้วเนาะทุกคน กรงนกทีมงานเฮาบ่เห็นทุกคนเฮาเกาะไว้นี่นะ ตอนเฮาไปยามตุ้มเฮาก็ลืมสังเกตเบิ่ง หรือมีคนมาเอาวะเห็นไผมาเอาวะ เฮาก็บ่จักเลยเนาะ จักไผมาเอา เฮาปะไว้นี่นะมื้อเช้านะเฮาเกาะไว้นี่ เกาะไว้นี่ตอนเฮาไปต่อนกก็ยังเห็นนะ <coughs> มามื้อนี้ ส่องหา มาเบิ่งบ่เห็น ทางหน้าบ้านก็มีแต่กรงนกเฮาสองกรงเนาะเกาะไว้ <coughs> ไปก็เลยวะ กรงนกทีมงานเฮาซ้ำกรงไม้ซ้ำ ทุกคน ไปเอามันออกก่อนเนาะ ปะไว้โดนลายกับ ออกไปสิขังเข้ากรงใหญ่เลย โอเคทุกคนปนลงมาเลยเนาะนี่ หางสั้นๆนึงนะ งามอยู่เนาะ งามอยู่งามอยู่ทุกคน หางมัน แบบถ่ายขนไหมนะขนปีกก็ยังโดกอยู่เนาะ ขนปีกกระโดก เห็นแล้วทุกคนอันตุ้มนกทีมงานฮะทีมงานเขามาเอาตื่นหมดคิดว่ามันเสีย โทรหาทีมงานเมื่อกี้นี่ จัดไปแต้มหนึ่งเนาะทุกคน ปั่นเด้อแบ่งเด้อแค่ FC ท่านใดสนใจเนาะ นกผู้เนาะนี่ เป็นนกผู้ เสียวเข้าไว้กรงนี่บ่เนาะ ยันหัวมันแตกนะ กรงนี้มีอีกตัว กรงนี้มีสาม แต่ละตัวหางสั้นโอ้หางสั้นก็ยาวเลยเด้ ยันแต่หัวแตกไว้กรง เขามาเบิ่งกรงอยู่ในพี่ก่อน กรงนี่ก็มีทุกคน กรงนี่ก็ยันหัวแตกนะใช่มันต่ำเนี่ย แตกรู้ได้เนี่ย ลองเอาไว้กรงนี้เบิ่งบ่เนาะ ลองเอาไว้เบิ่งทุกคน ปล่อยเขาเลย เอาไว้เราไปเกาะอยู่นอกได้ป่ะเนี่ย ออกไปเกาะอยู่นอกเลย นกใหม่ นกใหม่เด้อทุกคนตัวนี้ แบ่งเนาะ ได้แล้วนกใหม่แล้ว เก็บแล้วแต้มหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ดุดได้ทุกคนตัวนี้ มันดุดมันบืนได้นี่ บืนจากออกได้นี่ ดุดพื้นเนาะ หางสั้นๆนะกำลังยาว ปีกมันเนาะขนโดกอยู่ เดี๋ยวน้ำมาใส่ให้มันก่อนทุกคน จะคึกแทนนกต่อโอ้สงสัย มันตอดตูทึก ขนติดปากมันอยู่ ตัวอยู่ทางหน้าบานพุ่นห้องนกเอา โอ้น้ำนี่ก็หมดเนาะไปเดี๋ยวน้ำมาใส่ให้มันก่อนทุกคน สีแดงมันเขาอาบน้ำในกรงใหญ่เลยทุกคน อากาศร้อนนะ ทรงมันก็อยากอาบน้ำอยู่ ตัวเขาได้เมื่อกี้เกาะอยู่ เอามันเข้าอาบน้ำก่อนทุกคน พักผ่อนให้มันผ่อนคลายเนาะอาบน้ำอาบในอากาศร้อนนะ ว่าอากาศร้อนนะ อ่ะทุกคน เฮาเอานกต่อเฮาเขาหั่นเลยนะ มันมาอีกตัวหนึ่งเลยนี่ มันมาอีกตัวหนึ่งจับแล้วนี่อันนี้ อันนี้ โอ้ยนกต่อเฮาเอาออกจากตุ้มต่อเลย นี่มันยังมามันมาจับอยู่นี่บัดนี้ เบิ่ง เฮาสิเอาตุ้มต่อแบบเกาะมันพรมันมีมากอยู่เพื่อมันลงมาหานกบ่ โอ้ยเอาออกเลยนะ เฮาว่าเอานกเข้าอาบน้ำ นกป่าพัดมาอีกตัวหนึ่ง